เที่ยงร้องทุกข์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูทุกข์ที่ไม่ค่อยได้เล่าสู่กันฟังเท่าไหร่แบบนี้นะฮะไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะครับไปกันที่บ้านวังตาสังหมู่ที่7ตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด วันนี้เขาพาผู้สื่อข่าวไปดูสภาพพื้นที่สปก.แห่งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ที่ดินเนี่ยเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นประเภทสปก. 4-01 ดังนั้นไม่สามารถที่จะครอบครองเป็นเจ้าของเพื่อเอาไปขายต่อหรือทำอะไรต่อได้ยกเว้นเรื่องของการเกษตรเท่านั้นเนี่ยนะฮะ เจ้าของที่ดินเนี่ยนำเครื่องจักรกลเข้าไปแล้วขุดเขาไถดินแล้วก็ปรับที่แล้วก็ตัดต้นไม้จากริมธารลงออกหมดเลย แล้วก็ดินที่ขุดจากภูเขาเนี่ยเอามาไถปรับที่เดี๋ยวคุณจะเห็นภาพนะฮะ พอคุณเห็นภาพปั๊บคุณเห็นไหมฮะพอเอาดินมาลงไปเรื่อยๆเอาดินมาลงไปเรื่อยๆจากเดิมที่ที่ตรงนี้เคยเป็นที่ที่มีน้ำไหลผ่าน จากนี้เป็นต้นไปหากเดินหน้าโครงการตรงนี้ต่อไป มันจะกลายเป็นว่าเป็นการถมที่ทับลำรางสาธารณะอันนี้ถ้าผมใช้คำเป็นทางการหน่อยนะฮะ ก็คือแต่ก่อนมันมีลำรางสาธารณะเป็นที่ที่น้ำนั้น ไหลผ่านเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อผู้ที่อยู่พื้นที่ใต้น้ำลงไป ดังนั้นถ้าพื้นที่ต้นน้ำมีใครก็ตามที่คิดจะทำแบบนี้คุณผู้ชมก็เห็นผลกระทบนั่นก็คือตัวลำรางนั้นเล็กลงกว่าเดิมเป็นอย่างมาก และในอนาคตถ้าฝืนทำแบบนี้ต่อไปตัวลำรางจะหายไปเลยจากแผนที่ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแน่นอนผลกระทบคือเกษตรกรนับ10รายพื้นที่การเกษตรนับร้อยไร่จะได้รับความเดือดร้อนแล้วเขาทำต่อเนื่องมา3เดือนแล้วนะฮะแจ้งอบต.คลองใหญ่ไปนำเอกสารสั่งห้ามดำเนินการมาปิดประกาศเมื่อ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ว่าเจ้าของที่ดินนั้นทำการขุดดินถมที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาทำยังไงอะ คราวนี้ถ้าเช็คพิกัดจากอวกาศเช็คพิกัดจากฟ้าลงมามองไปไม่เห็นลำรางแล้วนะ เป็นการเตือนที่ช้าไปหรือไม่อย่างไรส่งเรื่องนี้ไปยังศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแหลมงอบที่จังหวัดตราดลงไปตรวจดูกันหน่อยครับเพราะว่าคนเดือดร้อนมีเป็นจำนวนนับร้อยนับพันกับการกระทำของคนไม่กี่คนเท่านั้นอย่าลืมครับมีทุกข์ส่งทุกข์ของท่านมาที่นี่เพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ฮะ สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ